ณโอกาสนี้ก็เป็น โอกาสที่ดีที่ พวกเราทั้งหลายโดยเฉพาะญาติโยมทั้งหลายนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมชาวต่างประเทศ ได้พากันมา ประพฤติปฏิบัติธรรมสนใจในการเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งก็ เป็นเรื่องที่ยากนะที่จะมี บุคคลที่สนใจให้ความสำคัญกับ การเจริญภาวนาซึ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญมากกับ ชีวิตของเรานะ วันนี้ก็เลยจะ มาแนะนำ ให้ความรู้เกี่ยวกับ การเจริญภาวนาในเบื้องต้น เพื่อให้ พอที่พวกเราทั้งหลายเนี่ย จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ กันนะวันนี้จะมาแนะนำในหัวข้อใดบ้างนะ หัวข้อแรกก็คือทำไมเราจะต้องมา เจริญกรรมฐานเจริญจิตตภาวนาด้วย ไม่เจริญไม่ได้เหรอทำความดี ปกติก็เพียงพอหรือไม่นะทำไมจะต้อง มาเจริญภาวนาด้วย อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ทำอย่างไรนะการเจริญภาวนานั้น จะ มีความเจริญก้าวหน้านะ ประสบความสำเร็จดียิ่งขึ้น ท่านี้เพราะว่า มีว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ผู้ที่ภาวนาแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็มี แล้วก็ที่ภาวนาแล้วประสบความสำเร็จได้ผลก้าวหน้าก็มีนะอะไรที่ทำให้ แตกต่างกันนะระหว่างผู้ที่ทำได้สำเร็จและไม่สำเร็จ นะแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือ วิธีการปฏิบัติ ภาวนาในเบื้องต้นนะซึ่งจะมานำ ท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติกันก็เป็นสามประเด็นใหญ่ๆประเด็นแรกเนี่ยทำไมเราจะต้องมา ถึงขั้นการเจริญภาวนามานั่งสมาธิมาเดินจงกรมที่นอกเหนือจาก การทำบุญ ในปกติ ทางนี้เพราะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย จะสังเกตได้ว่า จะมีปัญหาเกิดขึ้นในหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กน้อย หรือว่าปัญหาใหญ่ขึ้นมาก็แล้วแต่ปัญหาเล็กน้อยอย่างเช่น บางทีเรารีบร้อน จะไปไหนมาไหน แล้วก็เราก็ลืมของสำคัญ เอาไว้นะไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนลืมกุญแจบ้าน ลืมกุญแจรถลืมโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วก็เกิดความวุ่นวายเดือดร้อนนะอันนี้เรียกว่าปัญหาเล็กน้อย หรือว่าปัญหา ที่เกิดขึ้นมากไปกว่านั้นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาของการศึกษาเล่าเรียนปัญหาการทำงานนะ ปัญหาการทำงานที่ทำให้เกิดภาวะเครียด กดดัน หรือว่าปัญหากับผู้ร่วมงานนะที่ไม่สามารถจะเข้ากันได้ดีแล้วก็อันนี้ก็คือปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน ลูกมีปัญหา อันนี้ปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวที่ครอบครัวขาดความอบอุ่น หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพทั้งร่างกายและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย เกี่ยวกับจิตใจ ที่จะมีปัญหาทำให้เกิดความทุกข์ความเครียดขึ้นมานะปัญหาเหล่านี้เนี่ย ก็มีกันทุกๆวัยนะเรียกว่ามีความทุกข์กัน ทุกๆวัยตั้งแต่วัยเด็กมา จนถึงวัยศึกษาเล่าเรียนเป็นวัยผู้ใหญ่จนกระทั่ง อายุมากแล้วก็ยังเกิดปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจที่ มีความทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันแล้วก็ ยิ่งเกิดภาวะทุกข์มากขึ้นจนทำให้ มีผู้ที่เป็นมีอาการซึมเศร้า คือมีความเครียดความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นนะ เรียกว่ามีปัญหาทางจิตใจนะ ทีนี้แหละปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่า เราขาดสติ แล้วก็ขาดความเข้าใจ ในเรื่องของสภาพจิตใจขาดการ เห็นจิตใจอย่างแท้จริงขาดการที่จะมาฝึกฝนอบรมจิตใจทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้มาภาวนาแล้วเนี่ยเราจะสามารถ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวเองหรือคนรอบข้างนะ ที่เรามีมนุษยสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยจะหมดไปได้เพราะเรามาเจริญภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาให้ความสำคัญกับการเจริญสติ อันนี้ก็ คือเป็นเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทำไมต้องมาภาวนานะภาวนาก็มีผลดีอย่างนี้แก้ปัญหา ต่างๆได้นะจนกระทั่งสามารถจะ ทำให้เราเนี่ย พ้นทุกข์ไป จนถึงขั้นสูงจนพ้นทุกข์ถาวรสิ้นกิเลสได้นะ อันนี้คือผลดีของการมาเจริญภาวนา ทีนี้ก็มาถึงประเด็นที่สอง ทำยังไงนะการภาวนาจะมีความพัฒนาก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ ได้ดียิ่งขึ้นนะ ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระสูตรนะ ว่า บุคคลถ้าประกอบด้วย พฤติกรรมเหล่านี้ เขาภาวนายังไงก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะ บุคคลที่ประกอบถ้าบุคคลประกอบด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ภาวนายังไงก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะ พฤติกรรมอะไรบ้างนะ หนึ่งบ้างงาน สอง ชอบคุยสามชอบนอน สี่ บ้าสังคมชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะนะ ห้า เป็นคนหิวแสงสีเสียงนะ คือว่าก็ หมกมุ่นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็ ประการต่อมาก็ กินเก่งชอบกินอันนี้ก็ท่านบอกว่า ถ้าบุคคลประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้นะภาวนายังไงก็ไม่ก้าวหน้าไม่มี ทางสำเร็จได้นะทีนี้ก็มาขยายความสักเล็กน้อย คำว่า ชอบทำงานนะก็คือหมกมุ่นกับการทำงานนะเป็นคนบ้างานจนกระทั่งว่าไม่มีเวลาที่แทบไม่มีเวลาที่จะ พักผ่อนทรมานร่างกายตนเองนะให้ความสำคัญกับงานภายนอกมากเกินไป คืองานเกี่ยวกับ ทำมาหาเลี้ยงชีพจนลืมงานภายในก็คือ งานของการที่มารักษาจิตให้จิตเนี่ยมีความสุขสงบมีความสบายนะ นี่เขาเรียกว่าเป็นคนบ้างงาน ต่อมาก็ ชอบคุยนะ ใครก็ตามที่เป็นคนคุยเก่ง คุยมากคุยไม่หยุดอย่างนี้ก็ไม่สามารถจะ ก้าวหน้าในการปฏิบัติต่อมาก็ชอบนอนคือถ้าเกิดนอนมากเกินไปให้ความสำคัญกับการนอนอย่างนี้ก็ภาวนาไม่สำเร็จ ต่อมาก็ ชอบคลุกคลีคือหมายความว่าชอบอยู่ในสังคมไม่สามารถจะอยู่ได้ตามลำพังนะไม่สามารถจะปลีกวิเวกอยู่ตามลำพัง เรียกว่าเหงาต้องมีคนอื่นเป็นเพื่อนอยู่เสมอ ชอบจับกลุ่มคลุกคลีอย่างนี้การภาวนาก็จะ ไม่สำเร็จเลย แล้วก็ใครก็ตามที่ เป็นคนหิวแสงสีเสียงก็คือว่าไม่สำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคอยแต่สนใจรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส อย่างเนี้ย การภาวนาไม่สำเร็จแล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ย เป็นคนที่ ไม่ชอบกินกินเก่งนะไม่รู้จักประมาณในการ กินการรับประทานอย่างนี้ เรียกว่าจะไม่สำเร็จในการภาวนาได้เลยอันนี้คือบุคคลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าภาวนาแล้วไม่สำเร็จ ทีนี้ประการต่อมาเนี่ย จะภาวนาอย่างไรให้สำเร็จนะ ตรงนี้ธรรมชาติจิตของ คนเหล่านั้นเนี่ย ถ้าไม่ได้ฝึกฝนเลย เราจะสังเกตได้ว่าคนนั้นเนี่ย จะมีอารมณ์รุนแรง มีอารมณ์รุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน มีทั้งเวลาดีใจก็ดีใจมากๆเวลาเสียใจก็เสียใจมากๆนะมีการกระทำคำพูดที่ มีพฤติกรรมที่รุนแรงแล้วก็จิตก็ฟุ้งซ่าน มากควบคุมได้ยาก ผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนผ่านการฝึกฝนมาก่อนเนี่ย จะมีความรุนแรงทั้งด้าน พฤติกรรมต่างๆนะที่ออกทางกายวาจาดีใจรุนแรงเสียใจรุนแรงแล้วก็มีทั้งความฟุ้งซ่านทีนี้จะมาฝึกจิตอย่างไรนะ ให้สามารถ พัฒนา ขึ้นไปเนี่ยตรงนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้เหมือนกันว่าคนเราอยู่ๆเนี่ยจากคนที่มีอารมณ์รุนแรงมีความฟุ้งซ่านมากและอยู่ๆจะมา ควบคุมให้จิตใจดีได้เลยมีความสงบเป็นสมาธิได้เลยเพียงระยะเวลาสั้นๆอย่างนี้ไม่สามารถจะทำได้ทันทีทันใดต้องค่อยเป็นค่อยไป วิธีการที่จะสามารถทำได้ดีก็พระพุทธเจ้าเลยทรงวาง หลักเป็นขั้นเอาไว้นะ ทีนี้ก็ เป็นขั้นๆเพื่อจะมาบรรเทาจิตใจ ของผู้ที่มีอารมณ์รุนแรงมีความฟุ้งซ่านให้เบาบางลงก่อนนะค่อยๆเบาบางลง ดีขึ้นเรื่อยๆทำอย่างไรนะประการแรกเลย แก้ความรุนแรงเนี่ยพระองค์ทรงสอนให้เรารักษาศีล ควบคุมกายวาจานะโดย เจริญสติเนี่ยแหละโดยมีสติควบคุมกายวาจานะทีนี้ผู้ใดก็ตามเนี่ยมีสติควบคุมกายวาจารักษาศีลเนี่ย ญาติโยมที่รักษาศีลจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปดก็ตามเนี่ย เมื่อเรารักษาได้ดีแล้วก็จะทำให้ ความรุนแรงของสภาพจิตใจของพฤติกรรมเนี่ย เบาบางลดน้อยลงนะ จะสังเกตว่า พฤติกรรมจะดีขึ้นจิตใจจะสงบเยือกเย็นขึ้นนะจากความที่มี พฤติกรรมรุนแรงนะ ทั้งด้านกายวาจาหรือว่า จิตใจก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะเบาบางลงตรงเนี้ยศีลช่วยได้มากเลย ทีนี้พอมีความรุนแรงของกายวาจาหรือใจเบาบางลงแล้วเนี่ยก็จะมาเจอด่านก็คือความฟุ้งซ่านที่ควบคุมได้ยาก จะสังเกตได้ว่าพอมานั่งสมาธินะพยายามจะควบคุมใจให้อยู่กับคำบริกรรมอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างเนี้ยเป็นต้น เพียงไม่เท่าไหร่ก็ จะออกไปจิตเขาจะเคยชินแล้วก็ ออกไปสู่ไปรับรู้อารมณ์ที่เคยชินไปนึกคิดอารมณ์ที่เคยชินเนี่ย ก็ต้องคอยดึงกลับมานะ โดยมีสติแล้วก็ดึงกลับมาควบคุมมาไม่ช้าจิตก็ออกไปอีก ออกไปอีกควบคุมได้ยากเนี่ย ตรงนี้จะทำยังไง พระพุทธเจ้าก็สอนวิธีต่อมาเนี่ยที่จะทำให้จิตที่ควบคุมได้ยากโดยความฟุ้งซ่านเนี่ยดีขึ้น พระองค์ก็ทรงสอนให้เราเนี่ยก็คือคุ้มครองรักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ ไม่ให้ไปสนใจ เห็นรูป ได้ยินเสียงเนี่ยไปดมกลิ่นลิ้มรสนะ ถูกต้องสิ่งที่สัมผัสรู้ได้ด้วยกายเนี่ยมากจนเกินขอบเขตพระองค์ให้สำรวมนั่นเองเรามัดระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ โดยการที่ควบคุมเขา ไม่ให้ไปรู้อารมณ์สารพัด ให้รู้อารมณ์ที่ดีมีประโยชน์เท่าที่จำเป็นรู้น้อยๆ ตรงนี้มีความสำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ฝึกฝนตรงนี้ให้ดีเนี่ย ก็จะไม่สามารถควบคุมจิตใจให้สงบได้ดีได้นะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็สำคัญนะต่อมาเนี่ย จะทำยังไงจาก พอ เราพัฒนามาแล้วเนี่ย จากข้อนี้จิตก็จะ ฟุ้งซ่านน้อยลงดียิ่งขึ้นนะ ต่อมาก็จะมาเจอด่านความง่วงเหงาหาวนอนนะ มาเจอความเกียจคร้านซึ่งจะเจอแน่ถ้าเราฝึกจิตได้ดีขึ้น มาเจอด่านนี้แน่นอนซึ่งเราก็จะต้องเอาชนะตรงนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงสอนเนี่ย ให้เรานั้น ทรงสอนให้เราฝึกจิตมากยิ่งขึ้นนะ สอนให้เราฝึกจิตมากยิ่งขึ้น โดยการที่เราเนี่ยควบคุมในการ รับประทานอาหารแต่พอประมาณนะ รับประทานอาหารแต่พอประมาณแล้วก็ อย่างนี้เนี่ยความง่วงก็จะน้อยลงทีนี้ก็ให้เราเนี่ยจะต้องพยายาม มีความภาคเพียรพยายามในการทั้งเดินจงกรมทั้งนั่งสมาธินะ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย จิตใจก็จะพัฒนาดีขึ้นเนี่ยก็คือว่าความง่วงจะน้อยลงตรงเนี้ยเราต้องแก้ซะหน่อยนะเกี่ยวกับอาการง่วงไม่รู้สึกตัว ซึ่งมันก็จะ แก้ได้ยากเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับเราชอบนะถ้าเกิดเจอความง่วงก็อยากจะ พักผ่อนไปตามง่วงนั้นเลยเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องสู้กับมัน ตรงนี้ก็ต้องให้ขยันเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วจึงจะมาถึง การที่เราเนี่ยจะต้อง หมั่นใช้ปัญญาในชีวิตประจำวันนะ ที่จะทำให้สติเราเกิดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ถ้าเราพัฒนาอย่างนี้ได้เนี่ย จิตใจเนี่ยจากที่ มีอารมณ์รุนแรงฟุ้งซ่านวุ่นวายนะจะพัฒนาดีขึ้น จนมาสามารถที่จะนั่งสมาธิแล้วสงบได้ดีควบคุมจิตได้ตามที่เราต้องการนะตรงเนี้ย จะทำได้ดีทีเดียวที่ทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้พัฒนาเบื้องต้นมา ตรงนี้ก็ แนะนำ วิธีที่จะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จ ยิ่งขึ้นนะคือพัฒนาขึ้นมาได้ทีนี้ เวลาก็มีจำกัดทีนี้จะมาพูดถึง ในเรื่องของขั้นของการปฏิบัติเลยนะ จะแนะนำเบื้องต้นเอาไว้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพอเรามานั่งสมาธินั้น เวลาที่นั่งสมาธิไปเนี่ยก่อนที่เรา จะรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าเราจะ นั่งสมาธิให้ได้ดีนั้นเนี่ยให้เอาความรู้เรื่อง สติปัฏฐานเนี่ยการกำหนด รู้กายรู้เวทนา มาใช้ก่อนนะเอามาใช้ให้ครบถ้วน เลยก็จะช่วยเราได้นะอย่างการนั่งนั้นก่อนที่เราจะรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย บางทีเราจะถ้าเราไม่ได้ มากำหนดอิริยาบถนั่งให้ดีก่อนเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะว่าลมหายใจเราอาจจะ หายใจได้ไม่ดีอาจจะอึดอัดแล้วก็เกิดความปวดเมื่อยได้เร็วนะ ตรงนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะรู้ลมหายใจเข้าออกขอให้มีสติ จับความรู้สึกทั่วร่างกายเลย จับความรู้สึกให้หมดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะสร้างความรู้สึกทั่วร่างกาย แล้วก็สิ่งที่มีผลกระทบให้เราติดขัดทำให้เกิดความปวดเมื่อย ขึ้นมาไม่สบายร่างกายลมหายใจไม่เดินไม่สะดวกเนี่ยเดินเข้าออกไม่สะดวก ก็มีสาเหตุมาจากการนั่งของเราที่ไม่เหมาะสม มีสาเหตุมาจากการเกร็ง ร่างกายนะตรงนี้ถ้าเราเนี่ย ไม่จับความรู้สึกทั่วร่างกายเพื่อคอยปรับ มันก็จะทำให้เกิดปวดเมื่อยได้เร็วเกิดความอึดอัดของลมหายใจนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย มีสติจับความรู้สึกทั่วร่างกายอวัยวะส่วนไหนที่เกร็ง ที่ทำให้ลมหายใจเข้าออกเดินไม่สะดวกเนี่ย เรามีสติ มีความรู้สึกแล้วก็ผ่อนคลายให้หมด ทั้งร่างกายเลยตั้งแต่ศีรษะจนจรดปลายมือปลายเท้าเนี่ยทำให้ผ่อนคลายให้หมดทีนี้ถ้าเราทำได้ ผ่อนคลายหมดแล้วเนี่ยข้อสังเกตก็คือว่า ร่างกายนั้นจะรู้สึกว่าเบาสบาย ลมหายใจเข้าออก ก็จะเดินโล่งเข้าออกได้สะดวกนะซึ่งตรงเนี้ยเป็นเบื้องต้น ที่สำคัญที่อยากจะฝากเอาไว้นะเพราะว่าถ้าเราเนี่ย จับความรู้สึกแล้วก็พยายามผ่อนคลายทั่วร่างกายมีสติตลอดเวลา จะเคลื่อนไหวเราก็ รู้จักการเคลื่อนไหวอย่างเนี้ย แล้วก็เกร็งก็รู้ แล้วก็ พอรู้แล้วถ้าเกิดว่าความปวดเมื่อยไม่อึดอัดไม่สบายเกิดขึ้นเราก็รู้จัก จากนั้นเราก็ผ่อนคลายผ่อนเสีย มีความรู้สึกตัวนะแล้วก็ ผ่อนคลายร่างกายจากการเกร็งให้มันผ่อนลงมา มันก็จะสบายดีขึ้นลมหายใจที่เกร็งที่บังคับเราก็รู้สึกตัวด้วย พอรู้สึกตัวแล้วก็เราก็ผ่อนลงมา พอผ่อนแล้วเนี่ย ร่างกายก็จะสบายลมหายใจก็จะเดินคล่องเดินสะดวก อย่างเนี้ยนะ ก็จะทำให้เราภาวนาได้ดีแล้วก็ให้เอาร่างกายนี่แหละเป็นอารมณ์เลย จับความรู้สึกเอาไว้ตลอดไม่ให้ส่งจิตออกไปข้างนอกนะจับความรู้สึกทั่วร่างกายไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเข้าออกหรืออาการเกร็ง อาการเคลื่อนไหวร่างกายก็แล้วแต่เนี่ย ให้ตลอดเวลาแล้วก็คอยปรับ อย่างนี้ก็เราจะสามารถที่จะ นั่งสมาธิได้ดีขึ้นนะ โดยที่เราต้องคอย พิจารณาอยู่เสมอคือสอดส่องอยู่ ถามเอาไว้เสมอว่าทำยังไงเราจะนั่งสมาธิได้นาน โดยที่ขยับเขยื้อน ช้าที่สุดแล้วก็นั่งได้สบาย ต้องถามคำถามเพื่อที่ว่าเราจะใช้สติปัญญาไม่ใช่แค่อดทน ใช้สติปัญญาด้วยนะ แล้วก็ทีนี้เราก็ จะได้มาปรับร่างกายเนี่ยให้มันผ่อนคลายให้ทั่ว ทีนี้ก็ลมหายใจก็จะเดินเข้าออกได้สะดวกร่างกายก็จะสบายแล้วการที่จับความรู้สึกทั่วร่างกายอยู่อย่างนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ที่มากขึ้นไปด้วย จะแก้ การที่เราไม่รู้สึกตัว แก้อาการที่เราไม่รู้สึกตัวนะ บางทีพอเรานั่งไปพอเราไม่จับความรู้สึกในร่างกายเนี่ยจับลม อย่างเดียวบางทีจิตก็หลุดไปไม่รู้สึกตัวก็จะมีอาการสับประงก อย่างเนี้ยนะ ถ้าเราจับความรู้สึกในร่างกายทั่วร่างกายให้ดีขึ้น อาการที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันจะเบาบางลงไปนะตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย พัฒนาก้าวหน้าขึ้นทีนี้ ก็ ต่อมาเนี่ยเรื่องของจิตใจนั้นเนี่ยเราจะต้อง พยายามใช้สตินะให้มันมีสติรู้สึกตัวเหมือนกับการขับรถเนี่ย เวลาญาติโยมทั้งหลายคงผ่านการขับรถมาเวลาขับรถนั้น เราจะต้องมีความรู้สึกตัวตลอดเวลานะ เราจะปล่อยให้เรา เคลิ้มไม่รู้สึกตัวแล้วก็วูบหายไปไม่ได้การนั่งสมาธิ การเดินจงกรมก็เหมือนกันให้ใจเราเนี่ย มาจดจ่ออยู่กับร่างกายอยู่กับความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆหรือว่าโดยเฉพาะจิตใจเนี่ยเราก็ต้อง จับความรู้สึกด้วยนะ ให้มันมีสติอยู่ อย่างเนี้ยในร่างกายในเวทนานะแล้วก็จิตใจ อย่างนี้ก็เราจะพัฒนาเกี่ยวกับ การเจริญภาวนาดียิ่งขึ้นนะในเบื้องต้นฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ย อาตมาก็ขอแนะนำเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพื่ออยากจะให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ได้นั่งสมาธิกันได้ดียิ่งขึ้นนะความปวดเมื่อย น้อยลงนะ มีสติรู้สึกตัวมากขึ้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยมีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมกันทุกๆท่านขอเจริญพร